One two three อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลาหน่อย อย่าเพิ่งใจร้อน คิดให้ดีดีแม้ไม่ใช่คนที่ perfectly แต่คิดว่าส่วนดีนั้นมีเหลือพอก็อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลาก่อน อย่าเพิ่งรีบร้อนคอยดูต่อ แม้ว่าส่วนดีหายไปหลายข้อแต่ฉันจะให้รอและลองคบกัน จะติดใจ
นี่คือเพลงที่เขียนในหัวใจที่เต็มไปด้วยรัก แต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ เพื่อขอบคุณที่เธอรักกัน และนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่ารัก ที่จะมีให้เธอเท่านั้น เธอที่ได้แสนดี เธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่าง อยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลงแห่งหัวใจ